สวัสดีชาวสวนทุกคนทุกท่านนะครับผมแล้วนี่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมแล้วก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะก็มีเวลาตอนกลางคืนเรียบร้อยแล้วถ้าสวยนะผมชอบนะฮะก็เป็นการอัปเดตใหม่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะแล้วผมก็ได้เจ้าผลนี้มาเรียบร้อยนะฮะ Moon Globe นะครับผมนะ Moon Glow นะครับผมชื่ออะไรว่า Moon Glow นะครับผมนะเออนะฮะก็เป็นลูกแบบใหญ่มากแล้วติด rainbow ด้วยนะแล้วผมก็ทำสายฟ้าติดไปเรียบร้อยแล้วฮะแล้วผมก็จะติดไม่ไม่ใช่ดิผมรอจนมันติดน้ำแข็งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูราคาของมันดีกว่านะครับนะว่ามันจะเท่าไหร่นะผมล็อกไว้แล้วด้วยนะโอเคเก็บมานะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าคือผมทำให้มันติดนี่ฮะ ดูดิ อุ้ยเดี๋ยว <laughs> ไอ้แม่งน้ำแข็งโคตรใหญ่เลย <laughs> โอ้ดูดิ โอ้ผมทำให้มันติดอ่า frozen ติดช็อคนะครับผมนะฮะดูดิผมแบบแล้วก็ไปติด rainbow ด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะ รุนแรงกันทีเดียวนะครับนะราคาเดี๋ยวดูดีกว่าราคาเฮ้ยแม่งสีสวยแล้วก็ดูดิ โอเคไปดูราคาดีกว่าฮะ เชี่ย เดี๋ยวเท่าไหร่นะ หนึ่งพันสองร้อยล้านเฮีย ยี่โคตรแพง เฮ้ย โอ้ไอผลนี้นะครับผมนะฮะก็หาได้จากเอ่อเขาเรียกอะไรนะ seed pack นะครับผมนะผมว่า Candy Blossom เอ้ย Candy เอ่อ Blossom มันน่าจะแพงกว่าแหละแต่ว่าผมมาเล่นไม่ทันนะทุกคนคือแบบว่า เสียดายเลยนะครับผมนะแต่ว่านี่น่าจะเป็นผลที่แพงมากๆเลยนะครับผมนะดูดิหนึ่งพันสองร้อยล้านน่ะ ที่โคตรเวอร์ ที่มันเป็นมันเป็นไปได้ยังไงวะ <laughs> โอ้โหนะฮะดูดีกว่า โอ้โหแม่งแต่ว่าไอ้น้ำแข็ง นี่น่าจะ bug นะทุกคนดูดิแม่งยังใหญ่เลยทุกคน โอ้โหหนึ่งพันสองร้อยล้านนะทุกคนแต่สีแม่งสวยจริง มันหนักกี่โลวะผมดูไม่ได้ดิเดี๋ยวดูใหม่อีกทีดิ เชี่ยหนึ่งพันสองร้อยสามสิบล้าน ได้เป็นผลแรกเลยที่แพงที่สุดใน ไอ ดี ผมแล้วตอนนี้ แพงที่สุดในรหัสผมละหนึ่งพันสองร้อยล้านนะทุกคน โอ้โหภูมิใจว่ะเฮ้ยภูมิใจจริง <laughs> โอ้ โอเคผมไปออกเกมเข้าใหม่ดูนะมันก็ยังบั๊กอยู่นะไอ้น้ำแข็งตรงนี้นะครับนะดูดิแม่งอันเบลเลอร์เลยทุกคน <laughs> โอ้ ดูดิพันสองร้อยล้านฮะผมมีไอดีผมแล้วโอ้โหแต่ว่าผมว่าไอ้น้ำแข็งนี่มันชักจะบังเกินไปนะเดี๋ยวผมทำปกคงปกคลิปก่อน เอามุมไหนดี โอ้แต่แม่งสีฟ้าแม่งโคตรสวยอะ สีนี้ก็สวย สีแดงก็สวย สีเหลืองก็สวยเฮ้ยสวยทุกสีสีเขียวก็สวย <laughs> เฮ้ยแม่งสวยว่ะ แต่ผมไม่เห็นออร่า buff ของนี้เลยทุกคนของสายฟ้าเลยผมขออนุญาต ไปดูตรงมุมนี้ก่อน มันเหมือนไข่เลยทุกคน ไม่เห็นมีแบบสายฟ้าเลยนะทุกคนแสงแสงสายฟ้า ดูดิ ทุกคนว่าสีไหนสวย สีฟ้าสวยนะจริงๆ สีน้ำเงินเข้มไปสีชมพูก็สวยนะ สีแดงก็สวยสีเหลืองก็สวยฮะสวยทุกสีครับผม โอ้ย โอเคฮะก็อีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผมนะผมจะทำการหาดูแป๊บนึงว่าอุ้ยนี่ไงนี่ไง ติดครับติดฮะ มันเป็นอ่าเขาเรียกนะ โอ้ยนี่ก็ติด มันเป็น Moon Knight นะครับผมนะติดโอ้ยนี่ก็ติดปะ ม่วงๆออร่าม่วงๆฮะสังเกตง่ายๆก็คือม่วงๆเลย โอ้ยนี่ก็ติดโอ้ยมาดิ โอ้ยนี่ก็ติดมาดิ มีอะไรติดบ้างโอ้ยติดเยอะเลยอะติดเยอะเลย นี่ก็ติด นี่อ๋อนี่ก็ติดโอเคมีอะไรติดอีกปะ โอ้ยนี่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  ฝั่งนี้ติดไหม ฝั่งนี้นี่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 โอ้ยติดเยอะมาก มีอีกปะ แถวหน้าสวนไม่มีเลยทุกคน น่าจะหมดแล้วฮะ ดูบนพีชอะต้นพีชนี่ติดดีอยู่ อันนี้ว่าอะมืดๆเอ้ยมืดๆนี่ไง แม่งเก็บโคตรยากเลยพีชอะ โอเคเก็บหมดละ โอ้ยเยอะมากอะทุกคน อันนี้ star fruit star ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะทุกคนถ้ามันลูกใหญ่อะ ถ้าลูกใหญ่ติดทองได้ราคาก็ตีเกือบพันล้านแล้วหรือว่าพันล้านเลยฮะติดช็อคด้วยนะ เออ ของแฟนผมมีอยู่อะแบบพันล้านอะแม่งตกใจหรือแม่งแม่งแพงแพงเข้าของกูได้ไงวะขนาดติดทองนะเออผมขอถามหน่อยทุกคนมัน buff ไอ้ buff ทองอะ เอ้ยไม่ใช่ buff ทองดิ buff สายฟ้า buff สายฟ้าผมอยากจะรู้ว่ามันมันคูณราคาเท่าไหร่ไอ้ buff ลุงอ่ะมันคูณราคาห้าสิบใช่ไหมห้าสิบ คูณห้าสิบแล้ว buff สายฟ้าคูณอีกห้าสิบใช่ไหมหรือหนึ่งร้อยผมไปดูผมไปหาข้อมูลมาบางคนเขาก็บอกว่าคูณห้าสิบบางคนก็บอกคูณร้อยผมก็เลยแบบ ไม่มั่นใจเลยฮะ น่าจะหมดแล้วปะ ไอ้อันนี้ผมอ่านี่นี่มะม่วง โอเค น่าจะหมดแล้วทุกคน ไปส่ง quest กันดีกว่า น่าได้เยอะอยู่ Take all ไปเลย Take มาโฮ อุ้ยสี่สิบแปดเหรียญ อุ้ย อุ้ย โอ้ขาดนิดเดียวฮะเดี๋ยวเปิดเลยซีด ต้องมาแล้ว ได้มาแค่ถึงไม่ได้มาแค่หนึ่งแพ็คเองอะโอ้มันฟลาเวอร์โอ้โหกระจอกว่ะ โอเค จริงๆผมอยากได้ไอ้ตัวนี้อืมแม่ก็เอา fruit star มาก็ได้มาเฟือง บ้านเรา เก็บเก็บเก็บ เราลองเก็บรื้อสวนดูไหม เก็บรื้อสวนดีกว่า เผื่อมี เก็บรื้อสวนเลยเก็บหมดสวนเลย เฮ้ยแต่ไผ่ไม่เก็บนะไผ่ไม่ติดเลยเหรอผมขออนุญาตดูบ้าง เหมือนติดปะอ๋อนี่ไง ดูดีๆฮะเพราะว่ามันติด มันค่อนข้างที่ดูยากนะถ้าอันที่มันติดน้ำแข็งด้วย เฮ้ยอันนี้อันนี้ติดอันนี้ติด ตรงนี้เก็บหมดสวนเลยเก็บหมดสวนเก็บหมดสวน เก็บหมดสวนนะเก็บหมดสวน โดดเก็บโดดเก็บ เฮ้ยตรงนี้อีกอืมดีนะดีนะมาเก็บ เก็บให้หมดสวนเลยฮะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็มาใหม่โอเคเดี๋ยวไปส่ง quest โอเคแล้วก็ take all เอาไป ปราบคอยสิบเก้าแต้มอุ้ยได้อีกแล้วทุกคนเม็ดซีดฮะเดี๋ยว จัดอีกดิ ต้องมาแล้ว อุ้ยได้ห้าได้ห้าแพ็คเลยอันนี้โคตรดี โอ้โหไนท์เชดแม่งมาอย่างเยอะอันคอมมอน มาทีโอ้โหสองอันรวด ดีจริง มูนมัสโซมาเถอะ เฮ้ยสามอัน กูไม่ใช่ละขอร้อง อันที่สี่ฮะ โอ้โหโอเคได้มูนฟลาวเวอร์อย่างนั้นก็อย่างนั้นก็ได้แต่อันอื่น หมดแล้วเหรอไม่น่าใช่ดิ มีเหลือแพ็คหนึ่งฮะ โอ้โห มันครบโอ้โห เกลือครับผม โอเค ไหนก็ไหนๆละเหมือนผมวางไข่ทิ้งไว้ด้วยสุ่ม และคูณมาดิอะอย่างนั้นก็ เอาเผลอเก็บอะไรไปว่าเมื่อกี้ โอ้โห และคูณเฮ้ย <laughs> มาทำไมเนี่ยสองตัวเนี่ยเพื่อน โอเคสามตัวเฮียไหนๆก็มาแล้วสี่ตัวเลยปะ เอาแล้วมาจริงไง <laughs> โอ้มันโคตรเกลือเลยอะอะไรขนาดนี้อะเอ้า เฮ้ย มีอีกสี่ลูกฮะ จัดไป จัดไปอีกสี่ชั่วโมงครับผมโอเคก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะเกลือจัดเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้โอเค บายผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย